นะฮะยังไม่หมดครับ
ยังไม่หมดนะครับ
มีครูใหญ่แล้ว ต้องมีผู้ใหญ่แล้วด้วยครับอีกหนึ่งท่านนะฮะอันนี้เขาบอกว่าได้คอมเมนต์มาเลยสำหรับป้าเกะของเรานั่นเองนะครับผม <laughs> นะฮะอีกหนึ่งท่านอยากขึ้นเวทีไหมครับไปกอดลูกชายใกล้ๆหน่อยดีกว่าไหมฮะ
ไปยืนด้วยเหรอคะ
ให้ไปยืนด้วยครับ มาเชิญครับเชิญครับไหนๆก็อยู่ใกล้บันไดแล้วนะฮะขอเสียงปรบมือให้ป้าแกะลุงด้วยนะครับผม แทรกตัวเข้าไปตรงกลางเลยครับผมนะฮะแล้วมีอะไรจะโอ้อวยพรลูกชายนะป้าเชิญครับ
ค่ะก็รู้สึกเป็นเกียรตินะคะว่าวันนี้ได้รับเป็นตัวแทนพวกเราทั้งหมดเนี่ยให้ขึ้นมาแต่ที่จริงแล้วเนี่ยเขาคงพิจารณาแล้วว่าตัวเองเป็นสาวที่น้อยที่สุด ก็ยอมรับค่ะยอมรับความจริงอันนี้นะคะแต่ก็จะต้องบอก เวลามีจำกัดใช่ไหมฮะก็จะต้องบอกว่าทุกทีเคยเลคเชอร์6 ชั่วโมงอะ แหมคราวนี้ให้2 นาทีอะ ยากที่สุดในชีวิตเลยที่จะพูด2 นาทีเนี่ยให้จบนะฮะแต่อย่างไรก็ตามเราจะต้องบอกสาเหตุที่รักน้องบอสก่อนที่ตกหลุมรักชายหนุ่มน้อยคนนี้นะคะทุกคนเนี่ยมีจุดไม่เหมือนกันใช่ไหมฮะจุดที่จะหลงรักบอสเนี่ยแต่ตัวเองเนี่ยเขาบอกว่า เพิ่งมาเปิด AF ดูใน ฉากไหนนะในช็อตไหนนะที่มีการพูดกับครูรักบอสพูดกับครูรักแล้วก็พูดถึงคุณพ่อบอสจะตกเก้าอี้แล้วก็บอกว่าพ่อบอสเหรอเหนื่อยพ่อบอสน่ะเหนื่อยสุดๆโอ้ยโอ้ยเพราะว่าตัวเองเนี่ยพ่อก็เหนื่อยเหมือนกันเลี้ยงมาแล้วลูก11 คนนะฮะ เยอะนะฮะแล้วพ่อเหนื่อยสุดๆพอบอสบอกพ่อเหนื่อยสุดๆน้ำตาเงี้ยออกเลยโอ้ยรักแล้วไอ้เจ้าหนุ่มคนนี้ โบสไม่มีโบสไม่รู้เรื่องเลย เพราะฉะนั้นอันนี้คือสาเหตุก่อนไงฮะคือสาเหตุแห่งความรักและต่อมาเนี่ยไม่ว่าบอสจะกินจะนอนจะเข้าห้องน้ำจะถอดเสื้อถอดผ้าโอ้ยหูเป็นตาหมีแพนด้าเลยและนอน4 ทุ่มต่อมานอน5 ทุ่มนอน6 ทุ่มนอนตี 1นอนตี 2นอนตี 3มันแย่มาก ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือไอ้ความที่เรารักและเราอินกับบอสแล้วไม่ว่าในบ้านนะให้เด็กๆมันเล่นกันนะแต่เราก็มองดูเด็กมันเกเรกันนะเฮ้ยทำไมมันทุบเจ้าบอสมันหนักนักวะเฮ้ยทำไมมันเตะบอสวะเฮ้ย อะไรอย่างนี้เราอินจนกระทั่งวันนี้ถือโอกาสนะคะครูรักมากราบขอประทานโทษครูรักคืนวันหนึ่งจำได้ไหมพวกเราที่บอสเนี่ยเจ็บอ่ะ นึกออกไหมฉากไอ้อาทิตย์สุดท้ายอ่ะบอสเจ็บบอสอะไรเราก็โทรหากันใครจะบอกดีให้ AR ได้ช่วยพาบอสไปหาหมอสักทีมันก็ไม่ยอมไปหาหมอกันสักทีหนึ่งโอ้ยเราก็ไม่รู้จะทำยังไงจะติดต่อกับใครดีในที่สุดรู้แล้วเราเป็นแฟน AF ของเจ้าออฟกับรอบน้อยไงก็ไปบังคับมัน ออฟ โทรศัพท์ครูรักก็โทรอะไร เพราะไม่มีใครรู้โทรศัพท์ครูรักกันเลยอ่ะแล้วก็เอ๊ะแล้วมันจะหายไงเอาเลยออฟโทรศัพท์ครูบอสอ่ะยังไงเจ้าบอสด้วยความกลัวเพราะว่าเราก็เคยเป็นครูติวให้บอสมาแล้วอ่ะเข้าธุรกิจบัณฑิตเพราะฉะนั้นเจ้าบอสก็รีบบอกโดยไม่ถามสาเหตุ
ออฟครับ
ขอโทษแม่บอสกับออฟเห็นไหมฮะรักทั้งสองคนก็เลยครูรักตอบมาว่ายังไงรู้ไหมโอ้โหเรา เหนื่อยอ่อนเลย ผม4 ทุ่มแล้วครับผมกำลังกินข้าวเย็นอยู่ครับ ขอประทานโทษค่ะยังจำได้ไหมฮะฉากนั้นนะอาจจะจำได้นะว่าเสียงหญิงแก่ๆโทรเข้าไปเนี่ย เลยไม่ได้บอกด้วยซ้ำว่าโทรเข้าไปเรื่องอะไรเพราะฉะนั้นนี่คือสาเหตุที่รักนะฮะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยขออวยพรแต่ขออวยพรเนี่ยขออวยพรเป็นสมัยเด็กๆเนี่ยร้อง รำอวยพรด้วยเพลงนี้แต่จะไม่ร้องนะคะจะไม่แข่งกับบอสเดี๋ยวจะเกิดสตาร์ขึ้นอีกเกิดดาวขึ้นอีกหลายดวงนะคะก็จะขออวยชัยให้พรน้องบอสและครอบครัวว่า ให้รื่นรมสุขสำราญ เหมือนดอกไม้บานยามเช้า หอมอัคราวหอมอัคราวใจชม ขออำนวยอวยพรสุนทรสวัสดิ์ เพ็ญพิพัฒน์พินโยสโมสรจะคิดใดให้สมมโนพร ไร้อาวรณ์ประสบสุขทุกวันเอ่ย
โอ้โห พวกเราได้เลคเชอร์เต็มๆเลยนะครับ ทั้งเรื่องของนาฏศิลป์ไทยนะฮะโอ้โหมาครบเลยนะครับเดี๋ยวพี่พงษ์นะครับผมอ่ะ